ช่วงนี้ติดตามข่าว Voice News เวลา 16 นาฬิกานะคะมากันที่การเสวนาหัวข้อ เลสมาเจสตี้ ในการเมืองที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก็ได้เปิดโอกาสให้นักวิชาการด้านกฎหมายนะคะได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยนักวิชาการส่วนหนึ่งค่ะก็ได้แสดงความเห็นว่านับจากนี้ไปอีก 2 ปีนะคะถือว่าเป็นช่วงที่น่าจับตามองประเทศไทย โดยเฉพาะในด้านของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายนะคะเนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีคดีหมิ่น แล้วก็การดำเนินคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมากถึง 478 คดีค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามรายงานสดนะคะจากคุณสุบงกตสุขแก้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุบงกตคะ
ค่ะการเสวนานะคะเพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่เดียวค่ะการเสวนาในหัวข้อนะคะการเมืองในเลสมาเจตี้หรือเลสมาเจตี้ในการเมืองนะคะโดยวันนี้ค่ะมีนักวิชาการรวมถึงนักกฎหมายมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะคือดร.เดวิดสเต็กฟัสค่ะผู้อำนวยการนะคะศูนย์การแลกเปลี่ยนมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะนักวิชาการด้านกฎหมายนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่น่าสนใจก็คือท่านได้ตั้งคำถามว่าค่ะว่าประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรและเชื่อว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้นะคะประเทศไทยจะน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากจะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายทบทวนกฎหมายอื่นๆนะคะรวมถึงกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่เป็นหัวข้อในการเสวนาในวันนี้ค่ะหนึ่งในนั้นค่ะหัวข้อที่น่าสนใจกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในปีที่ผ่านมานะคะมีคดีมากถึง 478 คดีค่ะซึ่งถือว่าเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีก่อนๆหน้านี้ค่ะในต่างประเทศนะคะยังยกตัวอย่างด้วยว่าในต่างประเทศนั้นนะคะจะมีการคัดกรองก่อนว่าเกี่ยวข้องหรือว่าเข้าข่ายกับคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไม่ขณะที่ในประเทศไทยนั้นแม้แต่พูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นก้าวล้ำไปเพียงเล็กน้อยนะคะก็ถือว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแล้วค่ะรวมถึงนะคะวันนี้ยังมีรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปะกุลค่ะหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนากฎหมายคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็มองว่ากฎหมายหมิ่นในไทยนั้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ในเมื่อก่อนนะคะในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โทษของกฎหมายหมิ่นนั้นนะคะไม่เกิน 7 ปีแต่เมื่อแก้ไขแล้วและในปัจจุบันค่ะก็มีโทษจำคุกที่เพิ่มมากขึ้นก็คือ 3-15 ปีการเสวนาวันนี้นะคะมีหลายฝ่ายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหนึ่งในนั้นค่ะนักศึกษาก็ตั้งคำถามได้อย่างน่าสนใจค่ะเพราะพวกเขาแสดงความคิดเห็นว่า การรวมถึงนักกฎหมายว่านะคะหากพวกเขาแสดงความคิดเห็นลงไปใน Facebook แล้วพวกเขาจะถือว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไม่หรือเข้าข่ายกฎหมายหมิ่นหรือไม่ในมาตรา 112 นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะสื่อมวลชนอย่างพวกเราเองนะคะรวมถึง Voice TV เองก็โดนตั้งคำถามเหมือนกันค่ะว่า ในกระบวนการที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงที่การเมืองคึกคักหรือว่าร้อนแรงเนี่ยนะคะสื่อมวลชนเองเซ็นเซอร์ตัวเองหรือไม่ ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือไม่ ซึ่งวันนี้นะคะก็ทำให้สื่อมวลชนหลายๆคนค่ะทำให้หน้าชาไปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะยังรวมถึงนะคะมีนักวิชาการรวมถึงนักกวีอย่างเพนภัคตะนะคะนักเขียนชื่อดังหรือคำผกาค่ะที่เป็นนักเขียนนะคะก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย ในมุมมองวันนี้ถือว่ามีความหลากหลายมาก เพราะว่ามีตั้งแต่นักวิชาการอาจารย์รวมถึงนะคะนักกวีนักศิลปะนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องกฎหมายหมิ่นในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ขอบคุณคุณสุวงกตสุขแก้วนะคะและนี่ก็เป็นรายงานนะคะรวมถึงเป็น
ค่ะ
รายละเอียดนะคะของการเสวนาในหัวข้อ เลสมาเจสตี้ ในการเมืองที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็มีแต่ละหัวข้อที่น่าสนใจนะคะโดยประเด็นกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่นำมาเสวนาในครั้งนี้ค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาติดตามสถานการณ์ข่าวได้อีกครั้งค่ะเวลา 17 นาฬิกาในชั่วโมงข่าว Voice News สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ